พูดถึงวัดแล้วนะฮะวันนี้มีสสท่านหนึ่งสสไพลินนะครับสสไพลินเทียนสุวรรณสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโบราณสถาน องค์พระสมุทรเจดีย์ที่วัดพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเขต1นะครับราชบุรีเทศบาลพระสมุทรเจดีย์และก็ทางปลัดอำเภอนะครับก็มีการหารือเพื่อวางแผนการบูรณะองค์พระสมุทรเจดีย์ให้มีสภาพสมบูรณ์อย่างจริงจัง นี่เราทุกคนต่างก็ทราบดีนะท่านสสไพลินบอกว่าเราทุกคนต่างทราบดีว่าองค์พระสมุทรเจดีย์หรือพระเจดีย์กลางน้ำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาช้านานแล้วก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนทั้งในด้านประวัติศาสตร์วิถีชุมชนให้เยาวชนและชุมชนรู้สึกหวงแหนช่วยกันรักษาและพัฒนาต่อยอดนะครับ พระสมุทรเจดีย์ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัด นะหากได้รับการฟื้นฟูบูรณะให้มีสภาพสมบูรณ์เป็นระเบียบสวยงามสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดรายได้หมุนเวียนในพื้นที่ได้ในวันนี้มีโอกาสได้มาทำแล้วนะครับในฐานะที่เป็นสส คนพระสมุทรเจดีย์โดยกำเนิดจึงขอริเริ่มโครงการฟื้นฟูองค์พระสมุทรเจดีย์และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ต่อไป อันนี้ดีครับ นี่คือสิ่งที่สสในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดควรจะทำ
อืม อืม
เห็นไหมฮะเห็นไหมครับในขณะที่ มีกระแสการเล่นการเมืองการแข่งแย่งตำแหน่งแห่งหนกันแต่ก็มีสสอีกหลายท่านนะฮะที่เดินหน้าทำงานเพื่อชุมชนเพื่อพี่น้องที่เลือกตัวท่านมานะฮะ
อ่า
อย่างนี้ดี
อย่างนี้ดีฮะ